สวัสดีจ้า โจซีอีสานจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ชวนทานตำบักหุ่งเฮิมจ้ะพี่น้อง กับผัดหมี่โอ้ผัดหมี่บ่ได้ออกกล่องทำเนาะ เนี่ย ผัดหมี่ แสงอยู่หน้าต่างอ่ะ เขามาส่องหนาไหม ผัดหมี่เนาะ ผัดหมี่แบบ โบราณบ้านเราอ่ะ จัดเลยค่ะ จัดเลย เจ้าซีถนัดซ้ายด้วยจ้ะ ก็อาจจะเห็นแบบ ทานข้างซ้ายบางคนก็บ่มักเด้ แปลกเนาะเขาคือบ่มัก แต่หูเหตุผลอยู่เขาคือบ่มัก มันเลือกไม่ได้นะคะพี่น้อง เกิดมามันก็ถนัดโลด มาแต่โรงพยาบาล มาแต่โรงพยาบาล ไปตรวจสุขภาพ น่าเบื่อเนาะโรงพยาบาลเนาะ น่าเบื่อ เงินดีก็จริง งานดีก็จริงนะ แต่ว่า คนที่ทำงานในนั้นอะ เจอแต่อะไรเดิมๆ คนมาโรงพยาบาลนะบ่แม่นเขาสิมาแบบ เขาไม่ได้มาเพื่อความสนุกไง อารมณ์มีแต่คนขุ่นมัวน่ะ น่าเบื่อ มันไม่ไผ โรงพยาบาลตึกใหญ่ๆ บริการดีๆ คือโรงแรมเนี่ย แต่ฟีลคนที่เข้าอะ คนอยู่ไปนะ ส่วนมากก็ไก่ตายในอเมริกาเนี่ย ไข้น้อยๆเจ็บงองแงงๆอ่ะ เขาบ่ค่อยไปโรงพยาบาลนะ หรือบอกก็ไปตรวจแบบข่อยนี่ละ ซื้อหมักฮุงให้ตาบีไปซื้อหมักฮุง เอามาตำแล้วได้หมักฮุง ทิมไปอีกประมาณ3 ชั่วโมงคือมันสุกแหละ เอามาตำกินแซ่บๆ แต่ว่าตำได้เทื่อเดียวเด้อมันสุก แคบหมูทำเอง แซ่บ มา มา กราบขออภัยเออไม่ใช่ขออภัยกราบขอบพระคุณ ลูกค้าข้าวหลามเด้อพี่น้อง ก่อนจะมากินเนี่ย จะสิโพสต์ขายข้าวหลามจ้ะ ตอนนี้ทักมาเยอะแล้ว ยังบ่มีเวลาเข้าไปตอบเขาอยู่ <laughs> ขออนุญาต ท้องอิ่มก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบ ขอกินข้าวก่อน โพสต์ไปบ่ถึงชั่วโมง ลูกค้าทักมาหลายคนแล้ว สวยๆ <laughs> กราบขอบพระคุณนะจ๊ะ ตอนน้อยๆเนาะ สมัยเรียนม.ต้นนะ มันจะมีร้านหนึ่งเราขายอยู่โรงเรียน เท่าไหร่อ่ะ 3 บาทบอก ผัดหมี่เนี่ย โรงเรียน แล้วเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเจ้าเราซื้อหยังจำบ่ได้ ลาวเฮ็ดแซ่บเด้ โจซี่ก็มักกินกับหมู่แหละ ผัดหมี่ตอนพักเที่ยงเนาะ กินผัดหมี่ โอ๊ย กินผัดหมี่กับตำบักหุ่ง โอ้ย มันคือ the best ของพวกเราแล้ว โจซี่เนี่ย เกิดมาในยุคที่ทันใส่เหรียญ 25 สตางค์เนี่ยพี่น้อง ขนม 25 สตางค์อะ ทันเด้อ สมัยข่อย ไผทันคือข่อยเนี่ย ยกมือขึ้น อ๋อ เผ็ด หมากพริกกะเหรี่ยง ใส่หมากพริกกะเหรี่ยง เผ็ด เผ็ด ได้เงินไปโรงเรียน 10 บาทเนี่ย กินผัดหมี่บาทหนึ่ง ตำบักหุ่ง 3 บาท ได้กินขนม ได้กินน้ำอีกอะ น้ำ 50 ตังค์ น้ำหวาน น้ำเขียว น้ำแดงนะ แม่นบ่ฮะ ไผจำได้เนี่ย แต่จำได้ว่า 10 บาทนี่อิ่มอะ ถ้าแม่นมีงานกีฬาสีเนาะ กีฬาสีเนาะ เขาจะมีคนมาขายอาหารหลายเนาะ พ่อก็จะให้ 100 หรือว่าให้ 50 บาทเงี้ย ไปโรงเรียนนะ เพราะว่าบางเทื่อกีฬาสีโจซี่อะ โรงเรียนโจซี่มันอยู่บ้านนอกนะพี่น้อง มันอยู่ในตำบล บ่ได้ไปเรียนในเมืองมุกดาหารเด้ โรงเรียน ม.ต้นข้อยนะ เอื้อยนั่นน่ะไปเรียนโรงเรียนในเมือง แล้วบัดนี้ ค่าใช้จ่ายก็สิหลายเนาะ พ่อลาวก็เลยลดค่าใช้จ่ายโดยที่แบบให้ลูกคนที่สองเรียนโรงเรียนตำบล เพราะว่าในหมู่บ้านเขาบ่มีสอน เขาบ่มีสอนแบบ ม.ต้นนะ มีฮอด ป.6 เวลามีกีฬาสีก็ไปเข้าไปในเมืองอันมุกดาหาร ก็จะมีร้านค้าหลาย บางเทื่อพ่อเลาก็จะให้ 100 ให้ 50 บาทจั่งซี้ ซื้อของกิน ของกินหลากหลาย บ่เคยอดตอนยังน้อย เงินเหลือตลอด รวยเด้ สมัยนั้น ปล่อยกู้พู้นเจ้า พ่อให้อยู่ซุมื้อเนาะ บางมื้อก็ สมมุติว่าพ่อให้เอื้อย 100 ให้เฮา 50 จ้ะ เฮาก็ไปปล้นเอานำเอื้อยอีก 50 มันก็ได้แค่ 50 เฮาก็ได้ 100 ซุมื้อนี้เลยบาปมัน มีแต่มันไถเงิน พี่สาวนะ ตอนยังน้อยโจซี่ไปไถเอาเงินมัน ไปโรงเรียนมันยอม มันอยากอาย จะเว้าสู่ฟัง พี่สาวโจซี่นะ ลาวเป็นคนขี้อายอะนะ บ่มีความมั่นใจคือข่อยดอก โจซี่ก็จะไปขู่เอาอยู่โรงอาหารคนหลายๆ นะ ว่าเอามา มีแนวสิใช้ จริงๆ บ่มีดอก อยากเอาไปซื้อขนมนี่แหละ บางเทื่อมันเป็นเอื้อยเนาะ พ่อก็อยากให้มันหลายกว่า แต่เป็นความลับเด้ มันบ่บอก มันบ่เคยมาฟ้องพ่อเลยเด้ ว่าเป็นหยัง ว่าน้องมาขู่อยู่โรงเรียน แต่ว่ามันแกล้งเรื่องอื่น ซุมื้อนี้บาป มักมาไถน้อง มักขอนั่นขอนี่ ก็คือเห็นอยู่นั่นแหละวะ แต่กี้ไปขู่เงินมัน ห่างกันแค่ 2 ปีค่ะกับพี่สาว คู่ปรับ เอาซ่อมแล้วเหรอวะ เครื่องนั้นจ้ะ เครื่องอบนะ
แล้วแล้วจะอบผ้า
เวลาซื้อบ่เบิดจั่งซี้แต่ละมื้อนะ เงินเอาไปโรงเรียนซื้อบ่เบิดก็เก็บไว้ เก็บไว้ เอาไปปล่อยกู้บัดนี้ <laughs> พวกผู้ชาย พวกผู้ชายในห้องนะ ในห้องเรียนเนาะ เพิ่นมักผู้สาว เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ ตอน ม.ปลายได้เนี่ย เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ บัดทีนี้มักผู้สาว อยากไปส่งผู้สาว บ่มีเงินเติมน้ำมัน มากู้เงินโจซี่ไปเติมน้ำมันไปส่งผู้สาว <laughs> เศรษฐีนีนะจ๊ะ สมัยเด็กๆ อะ เพิ่งมาจนตอนแก่นี่แหละ โตมาภาระหลายเนาะ แต่ก่อนมีแต่รับอย่างเดียว เฒ่ามาละภาระหลาย ปล่อยกู้บ่ได้ดอก อร่อย หมอ มันโดนไฟอ่ะ หน้าตาขี้เหร่มาก มีปลาหมึกทอดนำ ขอบคุณพี่แนนนะจ๊ะ เอาปลาหมึกมาฝาก กลับเมืองไทยก็หิ้วปลาหมึกมาฝาก ปลาหมึกแห้ง แซ่บแซ่บ ซื้อเองก็บ่แซ่บปานนี้วะ พี่แนนก็ซื้อมาจากเมืองไทย แกฝากเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย คนละนิดคนละหน่อย แกฝาก ซื้อพระมาฝากนำ อุ้ย กี่นาทีแล้ว อุ้ย เยอะแล้วอะ คลิปหน้ามาเม้ามอยกันใหม่เด้อพี่น้อง บ่อยากให้มันเหิง โจซี่ก็จะกินต่ออยู่นี่แหละจ้ะ ยังบ่แหว่งเลยตำบักหุ่งข่อย แซ่บเด้อ แซ่บแฮง
เก็บไว้คนเดียว
อยากจะรีบกินแล้วก็ไปรับออเดอร์ข้าวหลามแล้ว รอหน่อยนะจ๊ะ ลูกค้าข้าวหลาม Thank you for watching. See you next video นะจ๊ะ บ๊ายบาย.